งานทอดกฐินที่วัดบ้านผือ ตำบลผือใหญ่นะครับ อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ จังหวัดศรีสะเกษ วันที่ 12 พฤศจิกายน 2566 นะครับ นำโดยท่านนายกประยูร เดชหาญนะครับ
ค่อยๆ ค่อยๆ เดิน ค่อยๆ เดิน
ไม่ต้องพูด
ได้มาพบคนงาม ชื่อสาวแหล่ โอ้สาวแหล่ ใครไม่รำไม่ได้บุญ ใครรำปีหน้าสวยกว่าเก่า
นี่ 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 นี่
ตั้งก่อน โอ้ย เหนื่อย
นะครับ ตอนนี้เวลายังเยอะ เราแห่รอบอุโบสถสามรอบเพื่อเตรียมความพร้อมให้ เอาไว้ตรงนี้ ผ้าไตรต้นเงินถือไว้ในมือก่อน เราจะได้กล่าวคำถวายแล้วยกไปถวาย ภาษาเนาะ อาจจะมีภาษาลาวบ้าง ส่วยบ้าง เป็นไตรเอกขึ้นทางนี้เลย เหมือนกับรับให้ประธานกล่าวคำถวาย อธิวานนี่ได้แล้ววะ วานได้นี่สัก เอเลยเลย เพราะนั้นหลังจากทอดภาพที่อยู่ระยองกรุงเทพ ให้ทุกๆคน ระยองเด้อ จองไว้เลย โปรโตคอลสี่ละ มึงเคยยังไงนั่นละ กฐินสามัคคีระยองกรุงเทพ ตั้งแต่มินิคอนเสิร์ตค่ำคืนเมื่อวาน แล้วก็นำพาพี่น้องไปพักที่รีสอร์ท อาจจะขออภัยในรีสอร์ท อาจจะช่วงนี้อาจจะเต็ม อาจจะใช้รีสอร์ทที่ไม่ต้อนรับยังไงก็ขออภัยไว้ตรงนี้ ท่านมีงาน มาประชาสัมพันธ์งานประจำปีผ้าป่าสามัคคี มันคือสามัคคีดู บ่เบิดหรอกเงิน <laughs> ผ้าป่าสามัคคี วัดบ้านผือวันที่ 24 ปี 67 ปีนี้ 66 ปีหน้า 67 เอาเลย 67 พันคูณพัน เจริญ วัดบ้านผือวันที่ 24 พฤษภา ปี 2567 บุญ บั้งไฟเบิดปีละขอนแก่น แอน อรดี พระเอก โต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
เป็นของคุณโยมสว่าง ศรีมูล พันตำรวจโทประเสริฐ รอดขำ คุณกองแก้ว จังหวัดระยอง กรุงเทพพระมหานคร พร้อมด้วยพี่น้องชาวบ้านผือ หมู่ 1 หมู่ 12 และพี่น้องชาวบ้านใกล้เคียงทุกๆ ท่าน จะได้ร่วมอนุโมทนา เจ้าภาพไตรละ 500 บาท นางสมบูรณ์ ใยนุช นางอำไพ ทุมตา นางบุญชู สอนศรี คุณแม่ นายถนอม สอนศรี นางอุชัย ผมพันธ์ นางเขือง มะเดื่อ นายสมชาย ศรีรักษา ผู้ใหญ่อภิชาติ คุณบังอร ผมพันธ์ นายสังทอง คำ นายชนะ ประเสริฐ ปัจเจริญ คุณแม่แจ่ม ที่ได้ประกอบน้อมแม่ลูกชิ้น ผมพันธ์ นางสาวอุตสาหะ พร้อมเพรียงกันน้อมมาถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้อยู่จำพรรษา ครบถ้วนไตรมาสในอาวาสนี้ ก็แลผ้ากฐินทาน เป็นของบริสุทธิ์ดุจเลื่อนลอยมาโดยนภาอากาศ แล้วตกลงในท่ามกลางประชุมสงฆ์ จะได้จำเพาะเจาะจงลงว่า เป็นของพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งก็หาไม่ได้ มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่า ให้พระสงฆ์ทั้งปวง ยอมอนุญาตให้แก่พระภิกษุรูปหนึ่ง ซึ่งจะกระทำกฐินถารกิจตามพระบรมพุทธานุญาตได้ และมีคำอรรถกถาจารย์ ผู้รู้พระบรมพุทธาธิบาย สังวรรณนาไว้ว่า พระภิกษุรูปใดประกอบด้วยศีลสุตาธิคุณ มีสติปัญญา สามารถรู้ธรรมแปดประการ มีบุพกิจเป็นต้น พระภิกษุรูปนั้นจึงสมควร เพื่อจะกระทำกฐินถารกิจตามพระบรมพุทธานุญาตได้ บัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวงจะเห็นสมควรแก่พระภิกษุรูปใด จงพร้อมใจกันยอมอนุญาตให้แก่พระภิกษุรูปนั้นเทอญ กรุงเทพ รวมยอดได้ไหม หรืออยู่กับต้นเงินทั้งหมดแล้ว
มันต้อง ยังไม่ได้นับอะฮะ อยู่ที่ต้น
ประมาณ 600,000 เนาะ สาธุ สาธุ เมื่อใส่บาตรแล้วไปรับของชำร่วยเลยคุณแม่จ๋า จ๋า เอา เจริญพร อวยมาด้านนี้ก็ได้นะโยมเด้อ อวยมา ฮะ ประธาน ประธานเอ๋ มหาอัศวินเรียกประธานให้ไปรับของชำร่วยหน่อย รับของชำร่วยหน่อย ใช่ คุณพันตำรวจโทประเสริฐ รอดขำ คุณกองแก้ว รอดขำ ไปรับของชำร่วย มีวัตถุมงคล มีหมอน ฮัลโหล ใส่มังบาตร โอ้ย คือบอกภาษาอังกฤษยากไปเนาะ นะ ผมจะสิว่าจังได ผมจบปริญญาโทมา โทรศัพท์ เดี๋ยวเริ่มต้นมาฮอดนี่มันยัง ฮอดไส ฮอดนี่บ่ โอ้ ฮอดนี่ ฮอดนี่ก็ฮอดนี่ เออ สิได้เพิ่มบาทแล้วเว้ย
แบ่งน้ำเด้อ
รดพรมน้ำมนต์คราวเดียวเลยเด้อโยมเด้อ เข้าเป็นแถวจ้ะ ต้นเงินก็ขยับออกให้แน่น่ะ กรรมการเพิ่นย่างเขาย่าง ท่านอาจารย์สถิตจ๋า ช่วยดูแลบริการให้หน่อย บริการทุกระดับประทับใจ บริการด้วยพี่น้องชาวบ้านผือ วันนี้มีความสุข แฮปปี้ ฝรั่งก็บอกว่า ฮัลโหล แฮปปี้ เราอะ แฮปปี้ก็แฮปปี้ สาธุ สาธุ มันคือมีสีนี่หลาย สีงาม มีปันกันได้เลยนี่หว่า โอ้ย ปานใดเนาะ บาด มีปันกัน ใส่แม่หนู น้องเฮีย มันแล่นไปใส่สี คือสุดสีชมพู จบแล้วบ่ หน้าหลวงตา โอ้ย ไปอย่างน้อยหน้าหลวงตา จ้า จ้า ใส่บาตร ใส่บาตร แบงค์ร้อย ภาษาอังกฤษว่า ฮัลโหล มังใส่บาตร ได้บุญ คำว่าบุญ บุญไว้ ใส่บาตร ใส่บาตร สาธุ สาธุ นี่ ข้างนอกข่อยก็มาได้ ข่อยไปเบิดเลยสุหม่อง คุณโยมอ่านให้หน่อย
เดี๋ยวนะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
เอา หว่านที่นี่เลยบอก เอาไปข้างนอก เอาไปข้างนอก ลง นั่งลง นั่งลง
ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา
สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒา มา วัฑฒันติ อาลัง กาเล ทะทันติ สัพพัญญา วัฑฒัญญู หิตะมัจฉะรา กาเล มะทินนัง อริเยสุ อุชุภูเตสุ ทักขิสุ วิปปัสสะนะมะนา ตัสสะ วิปุลา โหติ ทักขิณา เย ตัตถะ อนุโมทันติ เวยยาวัจจัง กะโรติ วา นะ เตนะ ทักขิณา โน นา เตปิ ปุญญัสสะ ภาคิโน ตัสมาทะเท